คือขึ้นเต็มหน้าฟีดโลกออนไลน์โซเชียลเลยนะครับ นักการเมืองคนบันเทิงก็ไม่เคยตกเทรนด์นะครับ มีใครบ้างอ่ะดูกันหน่อยฟึ้งอ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน
อืม
คุณวันอยู่บำรุงมัน <laughs> มันไม่ค่อยมาเนี่ยเจี๊ยบ
ไหน
ดูดิ
อ๋อ
เออมันมันบาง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 ๆเอ้าดูอีกคนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ปึ้งมาเลยฮะ
อ่า
อ่าคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโฆษกกระทรวงมหาดไทยนี่ฮะ
เล่นกับเขาด้วยเนาะ
เล่นกับเขาด้วยนี่โอ้สวยนะสีแล้วแต่โอ้โห
<laughs>
นี่คุณแพรรี่ครับ
อ๋อ
สวยนะ
เออ
มีดอกมงดอกไม้ตรงผมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออบางคนเรียกว่ากงยูเมืองไทยเหรอฮะ
กงยูเมืองไทย
อ่าครูไพบูลย์อืมเฮ้ยหุ่นดีเลยทีเดียวครับ เอ ไอ เช่นโอ้โห พี่ก้องห้วยไร่
พี่ก้องห้วยไร่ของเรา
เอาด้วยอ่าครับมาดีทีเดียวครับโอ้โห
นี่ขวัญใจชาวโลกต้องใช้คำนี้เลยน้องหมูเด้ง
อินเทรนด์ ขวัญใจชาวโลกจริงอ่าน้องหมูเด้งของเราเนี่ยขอติดแบบมีเสื้อผีเสื้อที่หลังหน่อยละกันอ่านิดนึงนะครับอ่าทีมงานของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับทีมงานข่าวใหญ่ของเราแต่ละคนที่ทำมาเดี๋ยวอยากให้ดูก่อนเดี๋ยว
อันนี้พี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพี่เลี้ยง
อ่าน้องหยกน้องหยกแหม
อันนี้น้องโยกอ่า
ครับ
ขวัญใจชาวโซเชียลของแต่ของเรา
กูดูเดี๋ยว
ฮะ
ของผมมาแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวตัดมาที่นี่ อันนี้ตอนเราพักเบรกโฆษณาลองถ่ายรูปพี่ก้าขำๆ
ครับ อ่า
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> เป็นไง ไม่ธรรมดาป่ะแอป
ธรรมดา
คือกำลังจะบอกว่าตอนนี้ เอ ไอ ไม่ธรรมดาทำได้ทั้งหมดแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมเจี๊ยบไม่มีไอแววตาที่จะเป็นตาสีน้ำข้าวมันก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
เออแต่นี่มันคือแอปแอปหนึ่งที่มันสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อะนะคะ
เออ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมันคือคือคือมันเนียนมากเลยนะอ้าวเอ๊ะ
มันมีหลายชุดนะคุณผู้ชมอ่ะเอออ่ะ อยากให้รู้ว่าต่อไปนี้ถ้าเราจะคุยกับใครในทางโซเชียลสักคนหนึ่ง
ครับ อืม
ให้ยั้งยั้งใจหน่อยป่ะ
ให้เผื่อใจเอาไว้ครึ่งครึ่งนะครับเพราะบางทีอาจจะไม่ตรงปกก็ได้
มันทำได้